นี่ก็เน้นข่าวท่องเที่ยวนะครับน้องยอมบอกเบ้าในวันลอยกระทงนะครับ
นั่นแหละค่ะเพื่อที่ว่าลอยกระทงเสร็จใครอยากไปเที่ยวกับครอบครัวนะไปแลอีกหนึ่งตัวเลือกแค่ระนองกันมั่งค่ะโดยเทศบาลเมืองระนองนะคะเขาก็ได้มีการทดลองระบบการให้บริการบ่อแช่ตัวสวนสาธารณะรักษาวารินนะคะเพื่อจะสร้างความเชื่อมั่นลดปัญหาแล้วก็อุปสรรคก่อนที่จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการปลายปีนี้แล้วค่ะ บ่อแช่ตัวสวนสาธารณะรักษาวารินเทศบาลเมืองระนองค่ะก็ได้มีการทดลองระบบการให้บริการบ่อแช่ตัวเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นก่อนที่จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปีนี้และโดยมีนายปิยพงษ์ชูวงศ์ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดระนองพร้อมด้วยนางสาวกฤษซ่อนสายแก้วนะคะผู้อำนวยการทททสำนักงานชุมพรระนองพร้อมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้ารวมค่ะโดยนายพินิจตันกุลค่ะนายกเทศมนตรีเมืองระนองก็ได้นำเยี่ยมพาไปชมการทดลองระบบผู้รวมทดสอบปฏิบัติตามขั้นตอนการเข้าใช้งานแล้วก็ลงไปแช่ตัวในบ่อแช่กันได้เลยค่ะ
ครับท่านนายกแกบอกว่าปนี้นะเทศบาลเมืองระนองเนี่ยมีกำหนดเปิดใช้บริการแช่ตัวนะครับส่วนสาธารณะรักษาวารินแก่นักท่องเที่ยวสนใจดูแลสุขภาพด้วยการแช่น้ำร้อนเนี่ยโดยเป็นการทดลองระบบให้บริการเพื่อให้การบริหารจัดการบ่อแช่ตัวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยลดปัญหาและอุปสรรคหรือว่าข้อบกพร่องอื่นๆนะครับก่อนเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปีก็เพื่อให้การประชาสัมพันธ์การเปิดการ บริการแช่ตัวสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสำหรับการทดลองระบบการบริการแช่ตัวนะครับกำหนดให้บริการวันละสองรอบเวลาในหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้านะครับและก็เวลาวันเย็นเนี่ยห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นครับน้องยอมแต่ละรอบไม่เกินยี่สิบห้าคนทางนี้ผู้ที่ทดลองใช้บริการต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อห้ามควรระวังเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับนะโอ้ยพูดแล้วก็อยากไปแชร์สักครั้งนะครับที่ระนองรักษาวารินครับ
ค่ะ อืม บ่ายตัวนะเล่เลยนะมีโอกาสก็ไปกันได้แค่ระนองค่ะพี่บอกเกลี้ยง
อืมครับ ครับไปประกวดนางนพมาศมาเหนื่อยๆนี่ไปแชร์สักทีนะ
<laughs> อายุเกินแล้วค่ะ
อ๋อเนี่ยไปประกวดนางนพมาศมาคืนนี้ประกวดเวทีไหนกัน
อ่ะ ไม่ได้ประกวดค่ะไปแหล่เฉยๆอะนะ
โอ้ยเลยเฉยๆนะครับ